ไปเปลี่ยนชุดนี้มาผมไฟมันก็จะโชว์นะแต่ว่าสำหรับการใช้งานไม่มีอะไรนะครับอ่าโอเคแจ้งมาให้ดูอย่างนี้เลยครับผมให้ดูอย่างนี้เลยนะชัดเจนนะฮะกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมไม่มีย้อมฮะให้ดูชัดๆนะผมอ่านี่จอเจอติดหมดนะ ใช้ได้ใช้ได้แอร์เออเย็นเลยนี่คุณดูท่อเทอร์ลั่นๆเลย แต่ผมจะไม่เบิ้ลนะครับผมไม่เบิ้ลนะเดี๋ยวช่องมันจะจะบินนะผมเขาไม่ให้เบิ้ลนะผมอ่ะดึงไปไว้ใกล้ๆก็ได้ให้ฟังเสียง อ่าก็จะเดี๋ยวไปดูเครื่องหน่อยเนาะเดินนิ่งไหมดูเครื่องหน่อย นี่คุณดูเครื่องเครื่องนี้เดินนิ่งเลยนะ นี่นิ่งไม่มีสะดุดไม่มีพื้นพับพับนะ เดินนิ่งๆเลยสตาร์ททีเดียวชึ่ง นี่ครับผมใครที่อยู่ไกลนะฮะอยากได้ครับผมก็กิ้งกลางเข้ามาโอนเงินเต็มจำนวนผมสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านครับผมเดี๋ยวไปดูระบบไฟนิดนึงตรงนี้ ไฟหน้านิดนึงเนาะ ระบบไฟก็ติดหมดนะครับระบบไฟใช้ได้ทั้งหมดเนาะ นี่อ่ะ นี่ดู ไฟเฟยมาครบนะผมนี่เป็นไฟ แอล อี ดี Daylight นะ สวยเลยนี่เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์ ดูข้างหลังหน่อยนี้มาดูข้างหลังหน่อยแล้ว โอ้เปิดประทุนแล้วมันให้ feeling ดีนะผมว่านะ ดู ระบบฟงระบบไฟติดหมดนะ นี่นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ไกลนะผม อยากจะได้ไม่มีเวลามา หาเช็คกันแบบละเอียดแบบนี้ทุกจุด อ่านี่แหละครับผมก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะฮะ ต้องการขายต้องการแลกต้องการเทิร์นมีรถจะมาแลกมาเทิร์นก็ยินดีครับผมลองลองเข้ามาคุยกันนะผมรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณหกแสน หกแสนห้านะผมถ้าลูกค้าเครดิตดีเนาะรายละเอียดผ่อนอยู่ประมาณหมื่นห้านะผมห้าปีเนาะแล้วเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของตรงของแต่งนะบางทีอาจจะไล่แล้วอาจจะตกหล่นไหมผมเดี๋ยวผมเอาไปใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้เนาะลองไปดูกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องนิ้งพาเดินชมอีกสักรอบหนึ่งครับผม โอเคนะครับฝากด้วยครับผมฝากด้วยนะสวัสดีครับขอบคุณครับ